ตู้เซฟมินิสามารถเจาะรูใส่เงินได้ เหมือนกับปุกออมสิน ในชุดจะมีถ่าน เอ เอ ให้สี่ก้อน มีกุญแจฉุกเฉิน ขั้นตอนแรกเราเปิดจุกยางออก เสียบกุญแจ บิดกุญแจมาทางด้านซ้าย หมุนมือจับไปทางด้านขวา เปิดออกมา แล้วเราก็ใส่ถ่าน เปิดลังถ่านออกมา ปิดฝาลังถ่าน จากนั้นเรากดเทสดู รหัสโรงงานเป็น หนึ่ง ห้า เก้า อี ไฟเขียวแสดงว่าใช้งานได้ หนึ่ง ห้า เก้า อี บิดขวา กรณีเปลี่ยนรหัส เปิดฝาลังถ่าน กดปุ่มรีเซ็ตสีแดงหนึ่งครั้ง ใส่รหัสใหม่ รหัสใส่ได้ สามถึงแปด หลัก ตามด้วยตัว E เปลี่ยนรหัสเรียบร้อย ลองทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ E เปิดได้ เมื่อไหร่มีไฟสีแดงเพิ่มขึ้นมา แสดงว่าถ่านเริ่มเหลือน้อยแล้ว ให้เปลี่ยนถ่านทันที กุญแจฉุกเฉิน ห้ามเก็บไว้ในตู้เซฟ มีน็อตให้สำหรับยึดผนัง ก็ยึดผนังสองตัว เขาก็จะเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้